พามาดูความประกอบประมาณ 20,000 ต้นๆ ที่คิดว่าน่าจะเป็นสเปคที่เฮ้ยสูงนะสำหรับราคานี้ 22,880 บาท ถ้ากดราคาไม่ผิดนะ 22,880 บาท เปิดไม่ติดที่นี่ที่เดียว
ติดแล้
เอาโอ้โหติดช้าตกใจหมด
วเช้าเช้า
โอ้โห นี่ปรับไฟได้ แล้วเคสหน้าใหม่ด้วยกับ Tsunami เอาดิ เอาดิ Tsunami
เป็นชื่อ
Tsunami Adventure ฝาข้างนี่เป็นกระจกด้วยนะ แต่ว่าอันนี้ถอดให้ทุกคนได้ดูข้างในกันก่อนนะฮะ CPU i5 72 ก็จะเป็นตัว CPU ตัวแรงที่เราขายดีกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า 1 ได้ความแรง 2 ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ ตัวนี้เป็น i5 12 406 core 12 thread นะครับ Turbo Boost ได้ถึง 4.40 GHz มาพร้อมกับการ์ดจอตัวนี้เลยนี่ RX 6608 จิกจาก Gigabyte เป็นตัว Eagle 8 จิก 3 พัดลมเลยนะครับ ตัวนี้แรงชนกับ RTX 3060 12 จิกได้